สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซีแปดนะครับ บินเดียวบุกมาสนามหนองกุงกระต่ายนัดวันที่ สิบเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบสองนะครับนัด ก่อนสงกรานต์นะครับขึ้นรถไปแล้ว ขายแล้วบ่เอาคุณ ว่าเอาบ่ เออ นายฮ้อยคุณนะครับขายไปแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไป ถามราคานะครับให้ได้หลายที่สุดงัวหลายอยู่ครับแต่ว่าบางเถื่อเพิ่นถามราคาเพิ่นก็บ่ค่อยบอกนะครับเพราะว่า ลางเถื่อเฮาก็บ่ได้มาซื้องัว ถามให้หลายที่สุดล่ะครับพ่อแม่พี่น้องไปไปลุยน้ำกันครับ พ่อแม่ใหญ่ๆนะครับเพิ่นห้องไว้สี่หมื่นห้าเพิ่นว่าเพิ่นแยกลูกไปแล้วนะครับ สี่หมื่นห้าพันบาทหัวหูใหญ่ๆ สี่หมื่นห้าพันบาท เอาไปกินเมี่ยงนะครับเพิ่นห้องสิบเจ็ดบอกว่ากลุ่มดูโปหนึ่งเพิ่นมานะครับเพิ่นได้โควต้ามา ไปกินเมี่ยงเพิ่นว่าสิบ เพิ่นห้องสิบเจ็ดนะครับ แต่ว่าทางกลุ่มเพิ่นจะให้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ เพิ่นห้องสิบเจ็ดให้กันอยู่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกพันห้าหมองเพิ่นสิเอานะครับ ตัวนี้เลยครับหลายปันไดนี่ อ๋อตัวนี้ขายไปแล้วสองหมื่นนะครับตัวคู่ขางกัน ตัวตัวใหญ่สองหมื่นนะครับตัวน้อยเพิ่นจะเอาหมื่นหกห้าร้อย
ตัวละสามหมื่นสาม
พอดีพอใหญ่ทุนนะครับ งัวเนื้อตัวละสามหมื่นสามพันบาท สามหมื่นสามพันบาทหนึ่งตัวนะครับ เป็นงัวเนื้อแล้ว ตัวนี้ก็ สามหมื่นสามพันบาทคือกันนะครับ สามหมื่นสามพันบาท เป็นงัวเนื้อแล้วครับงัวเนื้อ อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง เพิ่นจะเอา สองหมื่นเก้าพันบาท สองหมื่นเก้าพันบาทเป็นงัวเนื้อแล้ว
ไอแดงเท่าไหร่ไอแดงใครอ่ะ
ส่วนตัวนี้ก็งัว ใหญ่ทุนนะครับงัวใหญ่ทุนคือกันเพิ่นสิเอาอยู่ สองหมื่นสี่นะครับสองหมื่นสี่เป็นงัวเนื้อแล้ว ลักษณะงัวเนื้อก็คืองัวมันนะครับมันเป็นแม่พันธุ์ต่อบ่ได้แล้ว ใหญ่ทุนเพิ่นสิขายแต่งัวเนื้อนะครับ ขายแต่งัวเนื้อมีอยู่สี่ตัว ตัวนี้สองหมื่นเก้าพัน ตัวนี้สามหมื่น
ผมอย่างนี้ก็เดี๋ยวมาเอาใจ
พูนครับเจ้าของเพิ่นขอบคุณยายทุนหลายๆนะครับเมื่อยไปอยู่สูงแล้ว
มันเสียดมันไปเฮ็ดยากเวลาให้เฮ็ดกำไรมันหารยาก
ทีม ทีมงานดูโป้กับว่าท่านได้งานสวนกันอยู่นี่ละเฮาสิบเจ็ดบ่
มันเสียดนะ
ที่ให้สิบเจ็ดเต็มเต็มมาท่านเอานะครับมาท่านเอา
เต็มแปดไปพอดี
กันได้สิบแปดสิพอดีนะครับ
ไปบวกค่ารถไปอีกเด้ เอาไปฮอด
ห้องไว้หลายปันไดล่ะครับ ห้องไว้หลายปันได
ห้องไว้สี่
ห้องไว้สี่หมื่นห้าพันนะครับแม่ลูกแดงๆ สี่หมื่นห้าพันบาท
แต่ลูกมันขายเป็นบ่ ขายครับ แล้วบาท ลูกมันเยาสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดว่าสัน แต่ลูกสองหมื่นเจ็ดนะครับ แต่ลูกสองหมื่นเจ็ด แม่ก็สิเหลือสิบแปด แม่แดงๆไทยโดนๆจะข้าวนะครับไทยโดนๆเบิ่ง จะข้าวหนึ่ง สี่ตัวสามแสนนะครับ สี่ตัวไปอยากได้
สามหมื่น
งัวเลือดก้อยนะครับว่างัวเลือดร้อย เลือดก้อยครับ
อันนั้นที่ลูกมันน่ะมันคือหูกระต่าย
แม่ลูกเบิด
สี่ตัวสามหมื่นนะครับโดนโดนพอเทีย
ตัวนั้นเอาตัวเดียวก็ห้อง แม่ละหมื่นหก
เอาคูแม่ละหมื่นหกนะครับ ถ้าเอานี่ก็ สามหมื่นอยากได้ยศสามหมื่น เป็นงัวไทยหน่อยนะครับไทยหน่อยเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์เร็ว นี่ครับ แม่ไทยหน่อยก็มีคือกันนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์
เจ้าบาทน้องทั้งที่เนาะ นี่แม่เจ้าบาทน้องที่เนาะ
เพิ่น เพิ่น คู่ละแสนหก
ตัวตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยเจ้าบาท
<laughs>
โอ้ย โอ้ย ว่ากันดีว่าสิให้แยกจังไหนล่ะ แยกจังยังแยกลูกพี่เจ้าบาท
นะครับ
เจ้าบาท
จะแยกมันตัวหือเหลือตัวมันวะ
<laughs> ไปแล้วนะครับ
ซื้อขายมาได้ดิ เนี่ยแม่ราคาสองหัวโลดกระแสนิยมครับ
งัวใหญ่ สมบูรณ์นะครับห้องไปหาหมื่น
ไม่สุดใจ
เออใหญ่สุดใจกับใหญ่สมบูรณ์ใหญ่สมบูรณ์ ใหญ่ ใหญ่สมบูรณ์ทางพุ่นนะครับ
ไปอยู่ตลาดเขาเขาห้อง
เป็น ห้องไปหาหมื่นหลุดกันมาสี่หมื่นเก่ากำลังต่อรองกันอยู่นะครับ ลูกโตผูนะครับเนื้อหนังดีๆไอ้พอดีว่าเจ้าของเพิ่นถามใหญ่สมบูรณ์ว่าพอใดเนาะครับใหญ่สมบูรณ์ก็ว่า บ่กล้าตัวดอกครับเพราะว่าบ่แม่นงัวมาแต่คอกก็เลยลองเบิ่ง ครับ สวยๆอยู่นะครับ เบอร์ใหญ่สมบูรณ์เฮาถิ่มไว้ให้หลายคลิปแล้วนะครับ ไปมักงัวใหญ่สมบูรณ์
โอ้ยใหญ่สุดใจว่าซั่นเนี่ย
เออใหญ่สุดใจอีกแล้ว <laughs> ใหญ่สุดใจนะครับ ผิดถือก็ต้องขออภัยนะครับ คลิปเฮาถ่าย แบบ non-stop เลยนะครับถ่าย non-stop
ปะโถ
ใหญ่ๆงามๆอีกแม่หนึ่งนะครับ ใหญ่ๆงามๆเพิ่นห้องไว้สี่สิบเอ็ดว่าผสมไปวางวันที่เท่าใดก็
สิบสี่กุมภาครับ
สิบสี่กุมภาพันธ์นะ
ผสมสิบสี่กุมภา
ผสมพอใดก็ไอ้
บูโน่ครับ
บูโน่นะครับ
ของหมอเอ
บูโน่หมอเอไว้
ประกันเบิดตำหนินี่
ให้เบอร์พี่น้องไว้ได้บ่ไอ้
ได้ครับ
ครับ
ศูนย์แปดสี่ แปดสามสองห้าสามสี่ห้า
ครับนายห้อยหยังนอ
โจ้ครับ
นายห้อยโจนะครับพอกันอยู่มุมนี่ดูๆนะครับ
ครับประจำละมุมนี้
เออ นายห้อยโจนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันบาทผสมไว้แล้วสิบสี่กุมภา
ผสมวันที่สิบสี่กุมภาแต่ว่าใบลืมเอามามันหลายโตสิบเอ็ดโตมัน
สิบเอ็ดโตว่าอายมื้อนี่
นี่จะขึ้นมา
แม่นี่ของอายปะ
แม่นครับ
แม่ลูกคู่นี้หลายปานใดครับ
แม่นี่ ห้าหมื่นเจ็ดลูกตัวแม่นี่
ห้าหมื่นเจ็ดลูกตัวแม่นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดลูกตัวแม่แม่หูติดโบดลูกก็ออกหูติดโบดนะครับ
แม่ขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดบัวทับเอา
บ่ บ่ทันทับนะครับ
ขึ้นแล้ววันที่สามสิบเอ็ด
อืม
เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ด แม่สาวแม่ละเศร้าสอง
แม่สาวสาวสองนะครับ แม่สาวสาวสองขออนุญาตถ่ายนะครับลงช่องนายฮ้อยซีแปด นี่แหละครับม่วงว่าเฟรมใหญ่ๆจังสี่นะครับขันใส่ บามันแดงมันสิเกิดหยังขึ้นนะครับแม่โค้งยังสี่นะครับแม่
โค้งใหญ่งัวโบดทรงลูกอยู่เลย
ครับงัวบด ทรงลูกอยู่แล้วนะครับทรงลูกสีตามพอเพิ่นบานนะครับ ลูกกะ
งัวปอดห้ามปอดหัวหาหนูงัวมือ
แม่ลูกคู่นี้กะสองหมื่นสาม เบอร์โทรขอเพิ่นไว้แล้วนะครับเบอร์โทรขอเพิ่นไว้แล้วลองติดต่อเพิ่นเบิ่ง
แม่ละเศร้าสอง
เก้าสอง เก้าสองก็คือ สองหมื่นสองละครับสองหมื่นสอง นี่อุปกรณ์ไทยทำบ่พร้อมปานใดนะครับมาแบบฉุกเฉินคือกันเมื่อวาน ก็ไปสนาม ยโสธรมื้อนี้กลับมาสารคามบ้านเฮานะครับหาหมื่นเอ็ดกับ สี่หมื่นเอ็ดลองติดต่อเพิ่นเบิ่งนะครับ ก็แม่ลูกงามๆอีกตัวหนึ่งนะครับผันเป็นลูกตัวผู้ ห้องไว้หลายปานใดครับนายฮ้อย
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามพันบาทนะครับสี่หมื่นสามพันบาท แม่ลูกลูกตัวผู้กินนมนะครับ สี่หมื่นสามพันบาท
อันนี้ว่าสี่สิบเอ็ดอันนี้ว่า โคมละเศร้าสอง อันเงินบ่พอพุ่น แม่เราหมื่นหกกับลูก แสนหกครับ โคมละแสนหก เออ เขาก็ต้องเอาตัวพอ หัวลูก
นี่นะครับเห็น
แม่
ลูกมันงามแม่มันงามสิขอเบอร์นายฮ้อยเพิ่นไว้นะครับเบอร์เบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์เก้าสองสอง
ครับ
เก้าสามเจ็ด
ครับ
หกสามแปด
ครับนายฮ้อยหยังครับ
ซื้อตั้มครับ
นายฮ้อยต่ำนะครับเบิ่งลองเบิ่งนะครับ ลูกตัวผู้ กำลังกินนมอยู่ครับ
เท่าไรล่ะนะ
นี่เพิ่นห้องไว้สี่หมื่นสี่นะครับว่า
ใส่นี่
แม่นั่นผมขายแล้ว
แฟนซีเพิ่นก็ว่าสิลดให้กันอยู่นะครับ สี่หมื่นสี่
แม่ไงผมขายแล้ว ขายสี่หมื่นกว่า
ลูกตัวแม่นะครับลูกตัวแม่
ตัวเนี่ย มีเจ็ดเดือนแปดเดือน ลูกสองตัว
แล้วเพิ่นจะ <laughs>
ทางเดียวกันส่งที่เอา
แก้วนะครับ
ไม่ห้อย
มันจักปีแล้วพอ แค่ห้าเล่มบ่หกเล่ม
มันใส่ยาสีฟันดาลี
<laughs> เบิ่งแขวแขวดีอยู่นะครับว่าท่านร้อน
โอ้ยไผแยกแม่ได้เขาให้สามสิบเอ็ด
ครับ
สามสองผมด้วย
สี่หมื่นหนึ่งพันบาทต่อรองได้นะครับ
นี่แล้ว
อืม
นั่นน้องมันน่ะ น้องเขาเนี่ย
กำลังต่อรองกันอยู่นะครับ
ตาตาเสียไล่แม่ ตาเสียไล่
อ่าคู่นี้
สุดยอดเลย
เดี๋ยวสี่หมื่นหานะครับ
เขาอยู่
แม่ลูกเนี่ย
แม่ลูกคู่นี้สี่หมื่นหา
เอาแม่
อุ้ย
แม่นั่นลูกตัวนี้เนี่ย
อืม
ลูกสองตัวนี้เนี่ย
คู่ คู่นั่นเดี๋ยวพอ คู่
นั่นน่ะ
ครับ
นั่นเดี๋ยวสามหมื่นเจ็ดโอ้ยออกทีวีเรื่อยๆ
คนดังเนาะ <laughs> คนดังออกทีวีเรื่อยนะครับ
เกาน้ำกันไป
นะครับแม่ลูกไข่สีเข้มกับบ่เข้มนะครับวัดกันชัดๆสีเข้มกับสีแพงกว่าสีบ่เข้มนะครับ ว่าสวยงามเฮา
นี่เด้โตโต นั่นโตพี่มัน
สี่หมื่นหากับสามหมื่นเจ็ดนี่นะครับแม่ลูกแม่นี่สี่หมื่นหาฟังนี่ สามหมื่นเจ็ดนะครับ ตัวนี้ทีมงานดูโปนะครับทีมงานดูโปหนึ่งพันบาทไปเบิ้งเด้อคู่ว่าอยู่ต้นค่อยแดงๆละได้แล้วนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เพิ่นซื้อไว้แล้วนี่คือราคาซื้อขายกันจริงๆนะครับเพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นคงจะเอารถมาใส่เพิ่นมาไปเบิ้งเด้ออยู่ต้นคอย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท เป็นโตจังสี่ละครับงัวผูกแขนแขนนะครับงัวผูกและลักษณะนี้มือนี้สิขายดีเพราะว่าไก่เทศกาลนะครับ มันเป็นไปตามสัจธรรมของชีวิตนะครับมีเกิดมีแก่มีเก็บมีตาย แต่ท่านเมื่อกี้ลืมกดกล้องนะครับไปแล้วครับซาโลเล่เป็นห้องสองหมื่น เจ็ดนะครับ ทางพุ่นละ ปูนคู่หนึ่ง มันจะเอาตัวละหมื่นสามนะครับไปแล้วเมื่อกี้ลืมกดกล้องครับไปแล้วสองหมื่นสาม ทางผลนะครับซาโลเล่ไปแล้ว สองหมื่นเจ็ดว่าสัน งัวแม่นะครับ โคมละหลายปันไดพอเนี่ย สามหมื่นกว่านะครับสามหมื่นกว่าไปแล้ว ตกอยู่ตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับ งัว แม่ขาว เป็นไทยกลางนี่แหละครับ ห้องไว้หลายปันไดพอจน
ตัวนี้ว่าจะขายเช่าหา
อ๋อตัวนี้ว่า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ สองหมื่นห้าพันบาท งัวผู อายุประมาณจากเดือนพอนี่งัวต้นนี่ครับ
งัวเนี่ย
ครับ
เดือนหนึ่งกับ
อืม
โอ้ปีหนึ่งกับอันสิบ สองหรือโอ้อันปีหนึ่งกับสามเดือนสี่เดือนนี่แหละ
อืมงัวประมาณสิบสี่สิบห้าเดือนนะพอ
เออเออ
สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ งัว
เขามากัน เขาก็วางกันล่ะที่แรก
เช้ามากะตลาดเริ่มบางตานะครับมื้อเช้าคึกคักดีนะครับสายมาตลาดก็เริ่มบางตาแต่ว่ามื้อนี้ คนพาพ่อพาแม่มาซื้องัวหลายนะครับ คนพาพ่อพาแม่มาซื้องัวหลายมื้อเช้ายางก็ได้คลิปงัวทั่วไปแล้วนะครับคลิปต่อไปขอเน้นงัว แม่ลูกนะครับงัวแม่ลูกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสำหรับคลิปงัวทั่วไปก็ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ